นิสัยคล่องแคล่วว่องไว ความเฉลียวฉลาดมีรอบตัวรอบตัวนะ ตาดีหูดี เมื่อเราได้มาเห็น <coughs> จอมปราชญ์สมัยปัจจุบันก็ได้มาเห็นหลวงปู่มั่นเนี่ย <coughs> หาที่ต้องติไม่ได้เลยนะ ทุกกระเบียด เรียกว่าหาที่ต้องติไม่ได้ เรื่องพระวินัยด้วยแล้วนี้ละเอียดละออมากเก็บหอมรอมริบ ไม่เคยเห็นท่านล่วงเกินฝ่าฝืนพระวินัยข้อใดเลย แม้แต่ พระวินัยโทษเบาๆที่สุดท่านก็ไม่เคย ลงพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้วนั่นคือองค์ศาสดา อยู่ในพระวินัยข้อนั้นๆท่านว่า แม้ลงใจทันทีเรา ไม่ว่าจะเป็นข้อใดก็ตามพระวินัยที่ทรงห้ามไว้แล้ว นั่นคือองค์ศาสดา เป็นผู้สั่งห้ามมา นี่ ท่านจึงไม่มีคำว่าล่วงเกิน ท่านถือว่าพระวินัยแต่ละข้อละข้อ คือศาสดาอยู่ในนั้นเสร็จ ท่านเคารพขนาดนั้น